โอเคครับ อันนี้มาเปลี่ยนมือถือ ไม่ใช่เปลี่ยนมือถือ เปลี่ยนหน้าจอมือถือเจ้าตัว Samsung Galaxy A51 นะครับ มาด้วยอาการที่เรียกว่าจอเสื่อมสภาพนะครับ นี่ เต้นเต้
โดยวิธีการเปลี่ยนจอในวันนี้นะครับ เราจะทำการยกบอร์ดนะครับ ไปในเครื่องใหม่เลยครับ เพราะว่าจอที่สั่งมานะครับ จะติดจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราแค่ยกบอร์ด ยกพวก ชิปพวกแบตนะครับ ไปในเครื่องใหม่นะครับ ขั้นตอนนี้จะยุ่งยากมากๆนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมว่าเราต้องทำการเคลียร์เครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยกอุปกรณ์เก่าทั้งหมดไปในใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวเคสใหม่เลยนะครับ เหลือไว้แค่ ฝาหลังนะครับ แล้วก็ตัวถาดปิดข้างหลังนะครับ 2 อย่างนี้พอนะครับ เอาไว้ใส่ในกับเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนน็อตนะครับ โดยการใช้ไขควง หมุนมือถือนะครับ โดยการที่หัวในวันนี้ที่เราใช้เป็นหัว กากบาทแบบเว้นนะครับ จะทำการให้เราเนี่ยหมุนออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะรักษาน็อตไม่ให้รูดหรือเสียได้นะครับ ก่อนที่จะแกะอุปกรณ์ชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับ อย่าลืมถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมถอดถาดซิมออกก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะ เป็นซิลิโคนนะครับ เอาไว้ทาบริเวณส่วนของชิปหรือ CPU นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราจะทาเพียงแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ทามากนะครับ เพราะมันจะอมความร้อนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะจะเป็นการถอดสายสัญญาณมือถือนะครับ อันนี้ระวังนะครับ ถ้าเกิดขาดนะครับ จะไม่สามารถใช้งานสัญญาณมือถือได้นะครับผมนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหัวเป็นหัวกลมนะครับ อาจจะขาดนะครับ สายก็ระวังด้วยนะครับ อันนี้นะครับผมนะครับ ไม่งั้นเราจะต้องทำการเบิกอะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็แยกนะครับ ยกอุปกรณ์ตัวเก่ามาหมดนะครับ พวก กล้องสนทนา ลำโพงนะครับ ยกมาใส่บอร์ดใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ลองเทียบดูนะครับว่าเหมือนกันไหมนะครับ นี่ยกครับวางนะครับ แล้วก็เอากาวนะแปะข้างหลังพวกอุปกรณ์สักนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ แต้มนิดๆพออยู่นะครับ โอเค โอเคนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเปิดจอเช็คด้วยนะครับ ว่ามีอาการรวน อาการทัชไม่ติดไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการดังกล่าวสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับ สามารถขอตังคืนได้นะครับ หรือไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียหายขึ้นมานะครับ เราสามารถรับตังครึ่งหนึ่งคืนได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ เมื่อเราทำการ เช็คว่าหน้าจอเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเก็บฝุ่นออกจากกล้องนะครับ โดยการใช้กาวร้อนนะครับ ไม่ต้องร้อนมากให้พอดีครับ แล้วก็ แปะไปยังบริเวณกล้องนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ โอเคแค่นี้ครับ เป็นการเก็บฝุ่นออกจากกล้องนะครับ เพื่อให้กล้องเนี่ยมีความชัดเหมือนเดิมนะครับ ครับ เครื่องนี้มีปัญหาลำโพงแตกด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเปลี่ยนลำโพงแตกด้วยนะครับผมนะครับ รับชมกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับเราก็ใช้เป็นปืนกาวร้อนนะครับ ในการเก็บฝุ่นออกจากเลนส์กล้องข้างหลังนะครับ ตัวครอบกล้องนั่นเองนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ละเลงด้วยกาวนะครับ ตามมุมเลยนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ทำการประกบกลับคืนเรียบร้อยนะครับ และจากนั้นก็เอาหนังยางนะครับรัดนะครับ หรือใช้อย่างอื่นรัดก็ได้นะครับ เพื่อให้มันสนิทนะครับโอเค อันนี้ติดกล้องผิดครับ โอเค เอาใหม่ครับ บางครับ แล้วก็กดให้มันแน่นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม